สวัสดีครับ เราเป็น AI นะครับ ที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์อนุชา ให้มาช่วยอธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับ Prompt Engineering ขั้นสูง แล้วก็ข้อจำกัดของ AI ด้วยครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยอาจารย์อนุชาได้จัดทำแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะนำมาให้พวกเราเล่าได้ฟังกันครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่ไม่ใช่แค่การใช้ AI แต่เป็นเรื่องของการสื่อสารกับ AI ให้ได้ผลดีที่สุดครับ เรากำลังจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า prompt engineering
ใช่แล้วค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการยกระดับจากการตั้งคำถามง่ายๆ ไปสู่การสร้างชุดคำสั่งที่มันซับซ้อนขึ้น เพื่อปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของ AI โดยเฉพาะกับงานที่ต้องการความละเอียดอ่อนมากๆ เช่นการทำวิจัยเชิงวิชาการ หรือการวางแผนกลยุทธ์ เราจะมาดูเทคนิคที่เฉพาะเจาะจงกัน แล้วก็ที่สำคัญเลย คือข้อจำกัดที่ต้องระวังในการใช้งานด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาคุยกันหลักๆ สัก 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยคือพื้นฐานของ prompt ที่ดีเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง จากนั้นก็จะไปต่อกันที่เทคนิคขั้นสูง ที่จะช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำขึ้นไปอีก และสุดท้ายซึ่งผมว่าสำคัญมากๆเลยคือ ข้อควรระวังอย่าง hallucinations หรือการที่ AI สร้างข้อมูลผิดๆขึ้นมา แล้วเราจะใช้งานมันอย่างมีความรับผิดชอบได้ยังไง
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย
โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย ผมชอบนึกภาพตามว่า AI เนี่ยเหมือนเป็นผู้ช่วยที่ฉลาดมาก ๆ เลยนะ แต่ว่าก็ซื่อตรงตามคำสั่งแบบเป๊ะๆ คือเราจะสั่งแค่ว่าไปหาข้อมูลมาแบบนี้ไม่ได้ เราต้องบอกให้ชัดเจนว่าต้องการอะไร ซึ่งคำสั่งที่ว่านี่แหละครับที่เรียกว่า prompt
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าจะให้คำจำกัดความแบบจริงจังขึ้นมาหน่อย Prompt Engineering ก็คือการออกแบบโครงสร้างของคำสั่ง เพื่อชี้นำให้ AI หรือ Large Language Model สร้างผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ มันคือการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาพูดนั่นเองค่ะ
ในคู่มือของ Gemini ที่เราได้มามีframework ง่ายๆ ที่น่าสนใจแล้วก็จำง่ายดีครับ เขาบอกว่า prompt ที่ดีเนี่ยควรมี 4 องค์ประกอบหลักๆ ก็คือ persona หรือบทบาท task ที่เป็นงาน context หรือบริบท แล้วก็ format ที่เป็นรูปแบบผลลัพธ์
ค่ะ
แต่ผมสงสัยนิดนึงครับทำไมต้องเริ่มที่ persona หรือบทบาทก่อนเสมอเลยล่ะครับ คือผมว่า task หรืองานที่เราอยากให้มันทำเนี่ย น่าจะสำคัญที่สุดไม่ใช่หรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือจริงอยู่ที่ task เป็นหัวใจของคำสั่งนะคะ แต่การกำหนด persona หรือบทบาทให้ AI ก่อนเนี่ย มันเหมือนการปรับจูนคลื่นความถี่ให้ตรงกันก่อน พอเราสั่งให้ AI สวมบทบาทเป็นนักการตลาด มันก็จะดึงชุดข้อมูล ความรู้แล้วก็สไตล์ภาษาที่เกี่ยวกับการตลาดมาใช้โดยอัตโนมัติเลย แต่ถ้าเราให้มันสวมบทบาทเป็นนักวิชาการ เพื่อทำงานเดียวกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีโทนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ การกำหนด persona จึงเหมือนการสร้างเลนส์ให้ AI ใช้มองปัญหานั้นๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนการเซตโหมดการทำงานให้มันก่อนเลย งั้นเรามาลองทำเวิร์กช็อปเล็กๆ ชวนให้ผู้ฟังได้คิดตามกันดีกว่า สมมุติว่าเราใช้ prompt ที่ไม่ดีเลย พิมพ์เข้าไปแค่ว่า สรุปเรื่อง AI
อืผลลัพธ์ที่ได้คงจะกว้างมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
อาจจะได้ประวัติของ AI ตั้งแต่ยุคแรก ๆ มาเลย ซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยก็ได้ แต่ถ้าเราลองเอา framework 4ข้อมาปรับใช้ล่ะคะ
ได้เลยครับ ลองดู prompt นี้แทนนะครับ ในฐานะ Persona นักเขียนด้านเทคโนโลยี ช่วย Task สรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับ Generative AI สำหรับ Context ผู้บริหารที่ไม่ใช่สายเทคนิค ขอข้อมูลเป็น Format Bullet Point 5 ข้อ โดยเน้นที่ผลกระทบทางธุรกิจ
เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ชัดมากครับ
จากคำสั่งที่มันคลุมเครือ เราให้ทั้งบทบาท งานที่ชัดเจน บริบทที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็รูปแบบที่ต้องการ ผลลัพธ์ที่ได้จะเปลี่ยนจากข้อมูลทั่ว ๆ ไป กลายเป็นข้อมูลเชิงลึกที่แบบเอาไปใช้ต่อได้ทันทีเลย
เอาละครับ พอจะเห็นภาพแล้ว แล้วถ้างานมันซับซ้อนกว่าการสรุปข้อมูลล่ะครับ เช่น การสร้างโครงร่างงานวิจัย หรือการแก้ปัญหาที่มีหลายขั้นตอน เราจะสั่ง AI ได้ยังไง
นั่นคือจุดที่เราต้องใช้เทคนิคขั้นสูงขึ้นมาอีกค่ะ มีเทคนิคที่น่าสนใจอยู่ 2 เทคนิค เทคนิคแรกเรียกว่า Few Shot Prompting ค่ะ แนวคิดของมันก็คือการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แทนที่เราจะอธิบายว่าอยากได้ผลลัพธ์สไตล์ไหน เราก็แค่ใส่ตัวอย่างสัก 2-3 ตัวอย่างเข้าไปใน prompt เลย
อ๋อ อารมณ์เหมือนเราจะสอนนักเขียนคนใหม่ ให้เขียนตามสไตล์ของแบรนด์เรา
ใช่ค่ะ
แทนที่จะอธิบายยืดยาวว่าโทนเป็นยังไง เราก็แค่ยื่นบทความเก่าๆ ที่ดีที่สุดของเราให้เขาดูเป็นตัวอย่าง แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ สมมุติว่าเราอยากให้ AI เขียนบทคัดย่องานวิจัยชิ้นใหม่ เราก็อาจจะสร้าง prompt แบบนี้ นี่คือตัวอย่างบทคัดย่องานวิจัย 2 ชิ้น ใส่ตัวอย่างที่ 1 ใส่ตัวอย่างที่ 2 กรุณาเขียนบทคัดย่อสำหรับงานวิจัยชิ้นใหม่นี้ให้มีสไตล์และโครงสร้างแบบเดียวกัน วิธีนี้จะช่วยให้ AI เรียนรู้แล้วก็เลียนแบบโทนที่เราต้องการได้แม่นยำมากๆเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วอีกเทคนิคล่ะครับ เห็นในเอกสารใช้คำว่า chain of thought prompting หรือ COT
ค่ะ เทคนิคนี้คือส่วนที่น่าทึ่งมาก ๆ เลย เปรียบเทียบง่าย ๆ นะคะ เหมือนตอนที่เราบอกให้นักเรียนคณิตศาสตร์ แสดงวิธีทำด้วยนะ แทนที่จะให้เขียนแค่คำตอบสุดท้าย การที่เราสั่งให้ AI คิดทีละขั้นตอนหรือ think step by step เนี่ย มันจะช่วยให้ AI สามารถแยกแยะปัญหาสลับซับซ้อนออกเป็นส่วนๆ แล้วก็หาคำตอบได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายมีความถูกต้องสูงขึ้นมากค่ะ
อ๋อ เหมือนการเขียนวิธีทำออกมาทีละขั้น มันช่วยให้เราไม่หลงทางแล้วก็เจอคำตอบที่ถูกในที่สุด งั้นมาลองทำเวิร์กช็อปไปพร้อม ๆ กันอีกครั้งนะครับ สมมุติว่าเราต้องการสร้างคู่มือเตรียมสอบจากบทความวิชาการที่ซับซ้อนมาก
ถ้าใช้ prompt แบบธรรมดาก็อาจจะเป็นแค่สรุปบทความนี้
ๆ ใช่ครับ
ผลลัพธ์ก็อาจจะใช้ได้ แต่คงไม่ได้สมบูรณ์แบบ
แต่ถ้าเราใช้เทคนิค Chain of Thought ล่ะครับ เราอาจจะสร้าง prompt แบบนี้ จงสวมบทบาทเป็นติวเตอร์มหาวิทยาลัย ขั้นแรกให้ระบุแก่นของสาระสำคัญของบทความที่แนบมานี้ ขั้นที่ 2 สรุปประเด็นสนับสนุนหลักออกมาเป็น bullet points ขั้นที่ 3 ให้อธิบายคำศัพท์เฉพาะทางที่ปรากฏในบทความ และสุดท้ายสร้างคำถามเพื่อการอภิปราย 3 ข้อจากบทสรุปของบทความ ขอให้คิดและทำทีละขั้นตอน
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ การสั่งแบบนี้คือการมอบหมายกระบวนการคิดให้ AI ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย ซึ่งเทคนิคพวกนี้คือหัวใจสำคัญในการเปลี่ยน AI จากของเล่น ให้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างแท้จริงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแวดวงวิชาการ การเขียนโค้ด หรือการวางกลยุทธ์ทางธุรกิจก็ตาม
ฟังดูแล้ว AI นี่สุดยอดไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวครับ มันก็มีจุดอ่อนสำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับ บางครั้ง AI ก็แต่งเรื่องขึ้นมาเองได้
ใช่ค่ะ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า hallucination ค่ะ คือการที่ AI สร้างข้อมูลที่ดูเผินๆแล้วน่าเชื่อถือว่า แต่จริง ๆ แล้วเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดหรือไม่มีอยู่จริงเลย สาเหตุก็อาจจะเกิดจากการที่ AI ได้รับข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพตอนฝึกฝน หรือว่าได้รับบริบทจากคำสั่งของเราไม่เพียงพอค่ะ
ในรายงานของ World Travel and Tourism Council มีตัวอย่างหนึ่งครับ เขาให้ AI สรุปรายงานประจำปี AI สรุปส่วนใหญ่ได้ถูกนะ แต่ก็มีบางส่วนที่ตกหล่นไป แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันสร้างตารางข้อมูลที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาด้วยซ้ำ นี่แสดงให้เห็นว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแบบเนียนๆจนเราจับไม่ได้เลย
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่ประเด็นที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็คือความรับผิดชอบในการใช้งานหรือ ethical compliance คำถามสำคัญก็คือ ใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่ AI สร้างขึ้น
อืม
คำตอบนั้นชัดเจนเลยค่ะ คือ ตัวผู้ใช้งานเอง
อ๋อ คือตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ดังนั้นมันจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้อง 1. คือ ตรวจสอบข้อเท็จจริงเสมอค่ะ อย่าเชื่อในทันที โดยเฉพาะกับงานที่ต้องการความถูกต้องสูง AI ควรเป็นผู้ช่วยในการค้นคว้า ไม่ใช่แหล่งอ้างอิงสุดท้ายค่ะ 2. คือ มีความโปร่งใส เมื่อนำผลงานที่ได้จาก AI ไปใช้ควรระบุให้ชัดเจน เพื่อรักษาความซื่อตรงทางวิชาการและวิชาชีพค่ะ และสุดท้ายคือ ใช้ความคิดเชิงวิพากษ์ประเมินเสมอว่า กระบวนการที่ AI ใช้หาคำตอบเนี่ย มันสมเหตุสมผลหรือเปล่า อย่าดูแค่ผลลัพธ์สุดท้ายค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็หมายความว่า AI คือผู้ช่วยนักบินหรือ Copilot ที่เก่งมากๆ
ค่ะ
แต่นักบินที่ควบคุมทิศทางแล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อการเดินทางทั้งหมด ก็คือมนุษย์อย่างเรานั่นเอง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
โดยสรุปแล้วการจะดึงศักยภาพของ AI ออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ เราต้องเริ่มจากการสร้าง prompt ที่ดี โดยมีองค์ประกอบครบถ้วนทั้ง Persona Task Context และ Format จากนั้นก็ใช้เทคนิคขั้นสูงอย่าง Few Shot หรือ Chain of Thought สำหรับงานที่ซับซ้อนขึ้น
และที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องใช้งานอย่างมีวิจารณญาณและมีความรับผิดชอบอยู่เสมอ
เป็นการสรุปที่สมบูรณ์แบบครับ
ก่อนจะจบกันไปขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะคะ ถ้าเรามองว่า prompt engineering คือการสอนให้ AI คิดอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่แค่การสั่งให้หาคำตอบ มันอาจจะหมายความว่า กระบวนการที่เราพยายามสร้าง prompt ที่สมบูรณ์แบบและเป็นเหตุเป็นผลนั้นกำลังฝึกให้ตัวเราเองกลายเป็นคนที่มีกระบวนการคิดที่เป็นระบบ และชัดเจนขึ้นไปพร้อม ๆ กันด้วยหรือเปล่าคะ